ธนาคารไทยเครดิตจับมือกับสมาคมตลาดสดไทยนะคะจัดงานไทยเครดิตผลักดันตลาดสดไทยยั่งยืน โดยทางธนาคารไทยเครดิตนะคะได้จัดทีมวิทยากรจากโครงการตังโตโนว์ฮาวเข้าไปให้ความรู้ทางการเงินนะคะและเปิดโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อในระบบของธนาคาร ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสังกัดเครือสมาคมตลาดสดไทย เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพในการประกอบธุรกิจของพ่อค้าแม่ค้าให้เติบโต หลุดพ้นจากกับดักหนี้นอกระบบนะคะและยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนถือเป็นการตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจของทางธนาคารนะคะ Everyone Matter ทุกคนคือคนสำคัญไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นำโดยคุณปริญญานะคะนายกสมาคมตลาดสดไทย รวมโดยคุณวินยูนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะเข้าร่วมงานณตลาดเยสบางพลี
ก็ธนาคารเรานะครับก็เป็นธนาคารที่มุ่งเน้นในเรื่องของการ ให้สินเชื่อกับผู้ประกอบการรายย่อยรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้า ตามตลาดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นธุรกิจหลักของธนาคารนะครับแล้วเราก็ ช่วยที่จะผลักดันให้พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ออกจากวงจรหนี้นอกระบบนะครับแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็ตอนนี้เรามีบริการสินเชื่อนะครับแล้วก็นอกจากบริการสินเชื่อแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงินขั้นพื้นฐานนะครับเพราะหลังจากที่ เขาได้เงินไปแล้วเนี่ย เขาจะเอาไปบริหารเงินยังไงจะไปใช้หรือว่าเอาไป จัดการการเงินของธุรกิจเล็กๆของเขารวมถึงการเงินส่วนบุคคลของเขายังไงครับอันนี้เราก็มีการให้ความรู้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับคือปัจจุบันธนาคาร เราเน้นในเรื่องของสินเชื่อ ให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับรวมไปถึงสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการที่เป็น SME รายเล็กๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นธุรกิจหลักของทางธนาคารนะครับในส่วนของตลาดเองเนี่ยเราก็มีโครงการที่จะขยาย ไปยังตลาดต่างๆเพิ่มขึ้นอีกนะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศครับ ครับง่ายมากครับก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีความต้องการสินเชื่อนะครับก็อยากจะให้นึกถึงธนาคารไทยเครดิต เป็นคนแรกนะครับแล้วก็วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะว่าปกติเราจะมีพนักงานของธนาคารที่เดินตลาดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับถ้าเห็นพนักงานก็สามารถติดต่อ ขอบริการสินเชื่อได้นะครับหรือว่าไปที่ตลาดของธนาคารซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดเนี่ยมีอยู่500สาขาทั่วประเทศนะครับ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ธนาคารไทยเครดิต หรือว่าที่ call center นะคะ 026975454 ได้เลยนะคะ